ขอแนะนำนะครับอลิอันซ์อยุธยาประกันภัยนะครับ ประกันภัย ชั้นนำนะครับที่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับอ่านี่เบอร์แจ้งเหตุของ อลิอันซ์อยุธยาประกันภัยครับ โทร หนึ่งสองเก้าสอง นะครับ ลูกค้าที่ทำประกันภัยนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code สอง อันนะครับ อันแรกนะครับผม คิว อาร์ Code สแกนดูรายชื่ออู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูขั้นตอนการแจ้งเคลมนะครับ ก็มีทั้งแจ้งเคลมปกติเคลมสดหรือเคลมแห้ง เคลมไม่มีคู่กรณีอย่างนี้ลองเข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับ อันนี้คือเบอร์แจ้งเหตุนะครับ หนึ่งสองเก้าสอง อ่าของอลิอันซ์อยุธยาประกันภัยนะครับลูกค้าก็จะมีบริการช่วยฉุกเฉินนะครับ ก็ ลองเข้าไปดูนะครับ หลักหลักๆของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับอลิอันซ์อยุธยาประกันภัยมีตั้งแต่ประเภท สาม สามบวกสองบวกก็มีให้นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็ประเภทหนึ่งนะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน เติมน้ำมันให้ห้าลิตร ต่อครั้งนะครับอ่าหรือปีหนึ่งไม่เกินสองครั้งนะครับน้ำมันหมดฉุกเฉินนะครับ อ่า การให้คำแนะนำนะครับปัญหาทางเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือกรณี รถล็อกโดยไม่ตั้งใจนะครับลากจูงนะครับหลักๆคือบริการลากจูงเลยนะครับที่ ที่ หากเกิดเหตุเนี่ย ต้องใช้รถลากนี่คือว่าค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะครับค่าจ้างรถลากจากข้างนอกนะครับอันนี้คือมีบริการรถลากให้นะครับไม่เกินยี่สิบห้ากิโลเมตร นะครับพูดง่ายคือในพื้นที่แหละครับถ้าเกินก็คุยถ้าระยะทางมันไกลก็ สอบถามกับเจ้าหน้าที่ก่อนได้นะครับแล้วก็บริการแนะนำให้รถเช่าอะไรพวกนี้นะครับ อ่า สำหรับบริการวิทยาประกันภัย ให้เป็นข้อมูลลูกค้านะครับให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ก็จะมีบริการช่วยฉุกเฉินนะครับ นี่หน้าตาซองกรมธรรม์นะครับซองกรมธรรม์ก็จะมีบอก รายละเอียดเบอร์แจ้งเหตุค้นหาอู่อะไรพวกนี้นะครับ อ่า โทรหนึ่งสองเก้าสองนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมีแนะนำ มีอะไรใหม่ๆแผนประกันใหม่เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ